สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong สองวันก่อนมีคนถามผมเยอะมากเกี่ยวกับการพาดหัวข่าวไวตามินดีแบบเม็ดไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยสื่อแห่งหนึ่งในเมืองไทย และเหตุที่เขาถามผมมากก็คือผมย้ำไม่รู้กี่ครั้งว่าอาหารเสริมที่สำคัญที่สุดคือไวตามินดี สำคัญกว่าไวตามินรวมอีกสำคัญกว่าอาหารเสริมทุกรูปแบบ แล้วผมก็สนับสนุนให้คนกินไวตามินดีจนคนเขาเรียกผมว่ามิสเตอร์ไวตามินดี ถ้าเป็นวงการกัญชาอย่างลุงตู้เนี่ยไปเจอผมที่การประชุมในกรรมาธิการกัญชาที่รัฐสภาก็เรียกผมว่ามิสเตอร์ ซี บี ดี เพราะผมเน้นแล้วเน้นอีกว่า ซี บี ดี นั้นมันช่วยลด inflammatory หรือการอักเสบขณะที่อาจารย์หมอธีรวัฒน์ได้ชื่อว่าเป็นมิสเตอร์ ที เอช ซี เพราะท่านเน้นเรื่อง ที เอช ซี หลายคนเขาชอบฟังคลิปสุขภาพของผมมากกว่าคลิปของหมอ สาเหตุง่ายนิดเดียวก็คือผมไม่ใช่หมอ ผมไม่คิดว่าตัวเองรู้มาก ผมจึงต้องศึกษาให้เยอะและศึกษาจาก World Experts ก็คือมีผู้ที่เชี่ยวชาญระดับโลกหลายคนที่ผมเลือกคัดสรรแล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจริง แล้วผมก็ไปฟังเขาอ่านบทความของเขาแล้วเอามาสรุปให้คุณเข้าใจง่ายๆ ความเห็นของผมนั้นพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเสมอตามหลักวิทยาศาสตร์ ผมไม่มีอีโก้ที่ว่าพูดไปแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เปลี่ยนแปลงคำพูด ผมเปลี่ยนตามหลักฐานทางงานวิจัยที่น่าเชื่อถือกว่าเสมอ และนี่เป็นเหตุให้มีผู้ติดตามคลิปของผมมากกว่าคลิปของคุณหมอหลายคน ที่สำคัญที่สุดก่อนที่ผมจะแนะนำนั้นผมได้ลองมากับตัวเอง อย่างเช่นการอด การกินวันละมื้อ การอดข้ามวัน สามสี่ วันอย่างเงี้ย ผมก็ลองและปฏิบัติ และเห็นว่ามันเกิดผลดี ไวตามินดี แคลเซียม แมกนีเซียม ที่ผมกินมันก็ให้ผลดี จะมีหมอหลายคนที่บอกว่าอาหารเสริมมันไม่จำเป็นหรอก แต่คุณลองไปดูซิว่าพ่อแม่หมอเนี่ย เขากินอาหารเสริมหรือเปล่า และใครเป็นคนซื้ออาหารเสริมให้ท่านเหล่านั้น ก็หมอนั่นแหละ อาหารเสริมนั้นเป็นสิ่งที่คุณควรกิน โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณกินอาหารไม่ครบ หรือจะต้องกินในงานเลี้ยงระหว่างการเดินทาง และที่สำคัญก็คือคุณมีทุนทรัพย์ที่จะจ่าย คนมีเงินมันได้เปรียบอยู่แล้ว คุณต้องเอาความได้เปรียบนี้มาใช้ และอาหารเสริมบางอย่างนั้นราคามันถูกมาก มันถูกกว่ากาแฟที่คุณกินในร้านกาแฟซะอีก คุณลองจดซิว่าแต่ละเดือนน่ะคุณหมดค่ากาแฟไปเท่าไหร่ แล้วหมดค่าอาหารเสริมไปเท่าไหร่ หลายคนไม่รู้ประโยชน์ของไวตามินดีอย่างถ่องแท้ นึกว่าไวตามินดีนั้นมันมีแค่ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน เหมือนกับที่เรียนมาในตำราสุขศึกษาเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน รู้อยู่แค่นั้น หารู้ไหมว่าไวตามินดีนั้นมันคือยาวิเศษ ไวตามินดีมันไม่ใช่ไวตามิน แต่มันเป็นฮอร์โมน ผมเน้นแล้วเน้นอีกว่ามันเป็นฮอร์โมน ประโยชน์ของไวตามินดีนั้นมันมากมายมหาศาล แต่ว่าผมจะบอกอย่างคร่าวๆในคลิปนี้ แล้วจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไป ผมแบ่งประโยชน์ของมันได้เป็นสี่กลุ่ม ขอย้ำว่าสี่กลุ่มนะ ไม่ใช่ว่ามันมีประโยชน์แค่สี่อย่าง อันแรกก็คือเรื่องของ emotion หรืออารมณ์ คนที่หงุดหงิดง่าย คนที่เป็นโรคซึมเศร้า อาจจะขาดวิตามินดี และวิตามินดีก็ส่งผลต่อการป้องกัน inflammatory หรือการอักเสบในเซลล์ ซึ่งผมเน้นแล้วเน้นอีกว่ามันเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้คุณอายุยืนและป้องกันมะเร็ง รวมถึงคนที่มีภูมิแพ้เป็นไข้หวัด รวมถึงโควิด สิบเก้า มันช่วยป้องกันให้คุณติดโควิดได้ยากในช่วงที่ไม่มีวัคซีน ผมก็เน้นแล้วเน้นอีกว่าให้อัดวิตามินดี ผมเองกินวิตามินดีในช่วงนั้นเนี่ยวันหนึ่ง สี่พัน ไอ ยู หรือพูดง่ายๆก็คือกิน สี่ เม็ดต่อวัน และคนที่ชอบอ่อนเพลียในยามบ่ายเนี่ยจะต้องพึ่งพากาแฟ ก็ขอให้รู้ว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นแบคทีเรียเล็กๆที่มันอาศัยอยู่ในเซลล์ และมันเป็น power plant หรือเป็นตัวผลิตพลังงานให้กับเซลล์ ถ้าเกิดคุณขาดวิตามินดี ไอ้ไมโตคอนเดรียเนี่ยมันก็ทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วคุณก็อ่อนเพลีย แล้วคุณก็ต้องไปอัดกาแฟ คนที่มีวิตามินดีเพียงพอเนี่ยเขาไม่ได้อ่อนเพลีย โดยเฉพาะถ้าเขาไม่ได้กินแป้งกินน้ำตาล มากมายมหาศาลแบบที่คนไทยกินอยู่ทุกวันนี้ และประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องกระดูกพรุน เรารู้กันมา หกสิบ ปีแล้วว่าวิตามินดีนั้นช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน แต่ก็มีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งที่ตั้งคำถามแปลกๆ ไม่ใช่ว่าคำถามนี้ไม่ดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นคำถามที่แปลก ก็คือเขาอยากจะรู้ว่าวิตามินดีเนี่ยช่วยให้กระดูกแข็งแรงเป็นพิเศษหรือเปล่า คือเขายอมรับว่าวิตามินดีอาหารเสริมเนี่ยช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน อันนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันช่วยให้กระดูกแข็งแรงเป็นพิเศษหรือเปล่า และนี่คือข่าวที่ออกมา เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆ เอาประเด็นสำคัญมาให้ดู คุณต้องเข้าใจว่าผู้ร่วมวิจัย หรือคนที่เป็นเรียกว่า subject หลายพันคนเนี่ยที่เขามาร่วมโครงการนี้ เขามีสุขภาพกระดูกที่แข็งแรงดีอยู่แล้ว เขาไม่ได้เป็นโรคกระดูกพรุนเลย หมายความว่าเขาชอบกินปลาทะเล เขาชอบตากแดดแบบผม ไม่มีใครขาดวิตามินดีเลยแม้แต่คนเดียวในหลายพันคนนั้น ทีนี้ hypothesis หรือสมมติฐานในงานวิจัยนี้ก็คือถ้าให้คนเหล่านี้กินอาหารเสริมวิตามินดีแบบเม็ดเนี่ย ซึ่งเป็น ดี สาม มีมากในสัตว์ ดี สอง มีมากในพืช ให้กินวันละ สองพัน ไอ ยู ผมคาดว่าเขาต้องการให้วิตามินดีในเลือดสูงกว่า สี่สิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ไอ้ที่เขียนในในวงเล็บเนี่ยก็คือผมเขียนเองนะ เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆ คำถามก็คือถ้าอัดวิตามินดีเข้าไปในปริมาณนี้แล้วจะทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นหรือเปล่า คำตอบก็คือมันไม่ได้ช่วยให้กระดูกที่แข็งแรงดีอยู่แล้วแข็งแรงขึ้น ไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องกระดูกหักหรือกระดูกร้าวสำหรับคนที่มีสุขภาพกระดูกดีอยู่แล้ว พูดง่ายๆ คุณไปกระโดดตึกสามชั้นเนี่ย โอกาสที่คุณจะกระดูกหักมีค่าเท่าเดิม เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจน ผมเอาฝาแฝดสามคน ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยสามกลุ่ม คนแรกตั้งชื่อว่าชัดชาย เรียกว่าเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ขาดวิตามินดี ไม่ชอบกินปลา ไม่ชอบตากแดดจัด วัดผลเลือดออกมาได้แค่ สิบห้า นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรเท่านั้นเอง คนที่สอง วิศวกรชื่อชัดชาติ เป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ชอบกินปลา ที่ชอบตากแดด ได้ผลเลือดออกมา สามสิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งถือว่าเพียงพอ คนที่สาม ซึ่งเป็นตัวแทนของคนไทยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นอกจากชอบกินปลา ชอบตากแดด แล้วยังกินอาหารเสริมวิตามินดีแบบผมด้วย วัดผลเลือดออกมาได้สูงถึง สี่สิบห้า นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร เรียกว่าเกินพอ ให้สามคนนี้กระโดดจากตึกสองชั้น ผลก็คือคนแรกที่วิตามินดีขาดเนี่ย กระดูกเขาพรุน โดดลงมาขาหักเลย ขณะที่นายช่างชัดชาติกับคุณหมอฉันชาย โดดลงมาแล้วขาไม่หัก ก็คือกระดูกเป็นปกติ เอาใหม่ ทีนี้ให้โดดจากตึกสามชั้นเลย คุณชัดชายไม่โดดเพราะว่ากระดูกหักไปแล้ว ตั้งแต่โดดจากชั้นสองไม่เข้ารอบ ปรากฏว่าทั้งนายช่างชัดชาติและคุณหมอฉันชายขาหักทั้งคู่ หมายความว่าถ้าเกิดวิตามินดีคุณไม่พอเนี่ย คุณก็มีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุน แต่ถ้าเกิดวิตามินดีของคุณพอ คุณชอบกินปลา คุณชอบตากแดดอยู่แล้ว การกินอาหารเสริมไวตามินดีไม่ทำให้กระดูกคุณแข็งแรงเป็นพิเศษ เนื้อความของงานวิจัยนี้มีอยู่แค่นี้เอง และไม่ได้ครอบคลุมถึงอีกสามหมวดที่ผมพูดถึง คือเรื่องของอารมณ์ inflammatory และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประโยชน์ของไมโตคอนเดรียที่มันเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์ งานวิจัยนี้ไม่ได้พูดถึงอีกสาม area เลย สรุปว่าถ้าเกิดคุณมีวิตามินดีเกิน สามสิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งมีแค่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนกรุงเทพเท่านั้นที่จะมีถึง การกินอาหารเสริมวิตามินดีไม่ได้ทำให้กระดูกของคุณแข็งแรงเป็นพิเศษ มันไม่ได้ทำให้คุณกระโดดจากตึกสามชั้นแล้วขาคุณไม่หัก มนุษย์ออฟฟิศ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดวิตามินดี คนไทยที่ทำงานในออฟฟิศจำนวนมาก กินแต่กะเพราไข่ดาว ข้าวราดแกง ไม่ค่อยได้กินปลา ไม่ค่อยได้ถอดเสื้อตากแดด และในกทม โดยเฉลี่ยทั้งคนที่อยู่ในออฟฟิศและนอกออฟฟิศ ผู้หญิงขาดวิตามินดีถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะกลัวตัวดำ ขณะที่ผู้ชายขาด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ผมถือโอกาสเสริมอย่างนี้ คนที่กินวิตามินดีนั้นควรจะกิน เค ทู ประกอบด้วยถ้าเกิดคุณมีสตางค์ มันเหมือนเป็นโคเอนไซม์ที่ทำงานเหมือนกับปีกซ้ายปีกขวา แต่ว่า เค ทู มันราคาแพง ในแง่กระดูกเนี่ย คุณก็ต้องกินแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียม เพราะไอ้วิตามินดีและแมกนีเซียมมันช่วยนำแคลเซียมไปซ่อมกระดูก และหลายคนก็ถามว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมกินตัวไหน ผมก็บอกไปแล้วว่าผมกินตัวนี้ และผมกินก่อนนอน แม้นวันนั้นผมจะอดไม่กินอาหารอะไรเลย อย่างวันนี้ผมไม่ได้กินอาหารอะไรเลย เมื่อวานผมก็ไม่ได้กิน มื้อสุดท้ายก็คือเมื่อสองวันก่อน แล้วผมก็จะกินมื้อถัดไปก็คือเที่ยงวันพรุ่งนี้ ถึงกระนั้นก็ตามผมยังต้องกินคาลแมกดีก่อนนอน หลายคนอาจจะถ่ายท้องนะ คุณก็กินแค่ครึ่งเม็ดก็พอ สำหรับคนที่สนใจจะซื้อแบบที่ผมกิน คุณก็ติดต่อผู้จำหน่าย แอมเวย์ ได้ทุกคนในประเทศไทย หรือถ้าเกิดคุณต้องการลด สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็สมัครเป็นสมาชิก ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิก และอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สมัครตามลิงก์นี้ และผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง และถ้าเกิดสนใจจะขาย คุณก็สมัครแบบธุรกิจ แล้วก็จะมีโอกาสคุยกับผมและอาจารย์กังเป็นการส่วนตัว ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่าไวตามินดีเป็นไวตามินที่สำคัญที่สุด และผมก็บอกว่าถ้าเกิดคุณมีงบจำกัด เรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณกินอาหารเสริมได้สามเม็ดเท่านั้น และผมขอให้คุณกินไวตามินดีสามเม็ด ไม่ต้องกินตัวอื่นเลย มันสำคัญขนาดนั้นเลยอะ และที่สำคัญที่สุดราคาเม็ดละบาท คุณสามารถหยิบใส่เข้าปากสักห้าเม็ดก็ยังได้ มันไม่ทำให้ค่าวิตามินดีในเลือดของคุณนั้นมันสูงเกินร้อยนาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งเป็นระดับที่เชื่อกันว่าอันตราย ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นเนี่ย ผมจะขอกราบเลย ก็หมายความว่าคุณจะต้องกินไอ้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ย สามสี่ กำมือทุกวันเนี่ย มันถึงอยู่ในระดับที่ว่าอันตราย คุณกินแค่สามเม็ด ห้าเม็ดเนี่ย มันไม่ทำให้ค่าเลือดของคุณเป็นอันตรายหรอก ร่างกายมันขจัดทิ้งทุกวัน ขณะที่ถ้าเกิดคุณตากแดด มันจะอยู่ในเลือดคุณได้นานกว่า มันจะอยู่ในเลือดคุณได้เป็นอาทิตย์ และมีหลายอย่างที่คนไทยไม่รู้และผมอยากจะเน้น ก็คือไอ้การที่จะได้รับวิตามินดีจากแสงแดดนั้น มันไม่ใช่ได้รับเพราะแสงสว่าง แต่มันได้รับเพราะว่า ยู วี บี ไม่ใช่ ยู วี เอ นะ ยู วี บี ซึ่งมาจากแสงแดดที่แรงเท่านั้น ผมคำนวณพบว่าเมืองไทยเนี่ย คุณจะต้องตากแดดระหว่าง เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น สัปดาห์หนึ่ง สิบห้าถึงสามสิบ นาที คนที่ผิวคล้ำหรือวัยทองต้องตากมากขึ้น ถ้าคุณยิ่งใส่เสื้อผ้าหนา คุณก็ต้องตากมากขึ้น และที่สำคัญก็คือ ยู วี บี ไม่สามารถผ่านกระจกเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นคนที่ติดแอร์อยู่ในออฟฟิศ แล้วก็ให้แสงส่องเข้ามานั้น คุณอย่าหวังว่าคุณจะได้รับ ยู วี บี ผ่านเสื้อมันยังผ่านไม่ค่อยได้เลย ผมแนะให้ถอดเสื้อแบบฝรั่งถ้าเกิดคุณทำได้ หรือใส่เสื้อแขนกุดสำหรับผู้หญิง ขอแค่สัปดาห์ละครั้ง อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณตากแดดนาน เรียกว่านานเกิน สอง ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำลาย ดี เอ็น เอ และทำให้คุณแก่เร็ว เพราะฉะนั้นไอ้การตากแดดนี้คุณต้องระวังนะ อย่าตากมากเกินไป หลายคนเขาก็ไม่อยากจะไปตากแดดแล้ว เพราะว่ากลัวว่ามันจะไปทำลาย ดี เอ็น เอ เขาก็ใช้วิธีกินอาหารเสริม แล้วมันแพงไหมเม็ดละบาทเนี่ย แล้วผมแนะนำให้คุณกิน สองสาม เม็ดเลย ไม่ต้องไปกลัวเปลืองหรอก ถ้าคุณกินสามกำมือเนี่ย ผมก็จะเตือนว่ามันมากเกินไป และมีคนถามมาเกี่ยวกับไข่ต้มแล้วก็เนื้อสัตว์ ว่ามีวิตามินดีเพียงพอไหม คำตอบคือมันมีน้อยมาก คุณกินไข่วันละสิบฟอง วิตามินดียังไม่พอเลย วิตามินดีนั้นมันมีมากในน้ำมันตับปลา โดยเฉพาะปลาคอด เนื้อปลาทะเลทั่วไปที่มีไขมันเยอะๆเนี่ยมันก็มีวิตามินดี และอีกตัวหนึ่งที่มีมากก็คือเห็ด ก็คือมันมี ดี ทู แต่ว่าการปลูกเห็ดเพื่อให้ได้วิตามินดีนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องให้เห็ดได้รับแสง ยู วี บี ด้วย เอาละครับ ประโยชน์ของวิตามินดีนั้นที่ผมบอกมานั้นมันแค่ผิวเผิน ไอฮอร์โมนตัวเนี้ยประโยชน์มันมหาศาล มันจะช่วยลดโรคที่คนไทยเป็นอยู่ในขณะเนี้ยได้มากมายหลายร้อยโรค ไว้คลิปต่อไปผมจะมาลงรายละเอียดที่หลายคนไม่รู้มาก่อน และทำไมผมเน้นแล้วเน้นอีก เน้นแล้วเน้นอีก ไวตามินดีสำคัญกว่าไวตามินทุกตัว และผมไม่อยากให้คุณขาดไวตามินดีเลย เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่อง Loy Academy ก็สามารถสั่งซื้อเสื้อโปโล สีขาวที่ใส่แล้วดูใฝ่รู้ เนื้อผ้าดีมาก ก็คือผมเลือกเนื้อผ้าที่ดีที่สุดในตลาด ด้านนอกเป็นลายฉลุ แต่ว่าด้านในนุ่มเหมือนกับผ้าฝ้าย ใส่สบาย และสกรีนเป็นแบบสมัยใหม่ ทนทานไม่หลุดลอกง่าย มันมีสองแบบให้เลือกก็คือแบบยูนิเซ็กที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบของผู้หญิงโดยเฉพาะ ต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือแบบของผู้หญิงนั้นชายเสื้อสั้นกว่า อกเล็กกว่า แล้วก็เอวคอด แขนจ้ำ ไม่มีกระเป๋า ส่วนไซส์ก็เลือกได้ตามที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท บวกค่าส่ง สี่สิบห้า บาท ถ้าซื้อสองตัวขึ้นไปไม่เสียค่าส่ง
คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วมันสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายไง
อา ใช่ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอมาเห็นของอ้าวโห
อา จับแล้วครับ
เออมันมัน
เราได้จับแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ครับ เราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยที
คุณผู้ชมที่อยากจะสั่งนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่เบอร์นี้ได้เลยที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด อันนี้นะครับ
ครับ